รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันถอดรหัสของเหล่าผู้สูงวัยกันต่อครับ วันนี้เราจะมาชมกันต่อว่าระหว่างคุณมิเชล และคุณหลี ใครจะสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์เป็นคนต่อไปครับ
2 พยางค์ นะครับใครได้ข้อนี้นะครับได้ไป 4,000 คะแนนนะครับ2พยางค์รหัสภาพ มาครับ โอ้โหไวมากพี่หลี และพี่หลีตอบว่า
สามเสนค่ะ
3 เสนนะครับ ถูกต้องครับ
เข้มบอกเลยว่าเข้ม
สุดยอด
เก่งมากจริงๆไม่ใช่เก่งอย่างเดียวเร็วด้วยไวด้วยนะฮะ 150,000 บวกกับ 150,000 เป็น 300,000
ครับ
ตัดสระเอออกนะครับ
พี่เออนันต์ของเราเนาะ
ครับผมพี่เออนันต์นะฮะ ก็เป็น 300,000นะครับอีก 4,000 ครับอยู่ที่พี่หลี
สุดยอด
ไวมากไวมาก
พี่มิเชลอย่ายอมนะฮะ เราต้องกระตุ้นตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าเราก็มีของดีนะครับพี่มิเชลครับมี 2,000 ครับเรียกเท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
สอง
สู้ไหม
อ่ะลองหนึ่งก่อน
ลองหนึ่งก่อนลองหนึ่งก่อนนะครับโอเค ข้อนี้นะครับมูลค่า 2,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี 5 พยางค์ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืม นับนิ้วก่อนตอบนะครับ5 พยางค์ รหัสภาพ มาครับ โอ้ย แม่เรียกว่าแบบเป็นเสี้ยววินาที
นิดเดียว
นะฮะพี่มิเชลตอบว่า
ลามกจกกระเปรต
ลามกจกกระเปรตนะครับผม
ถูกต้องครับ
พี่แหม่มก็ได้เนาะ
ครับ
โอเคภาพแรกคือลานะฮะมอม้าบวกกอไก่เป็นมกนะครับจกข้าวเหนียวแล้วก็เปรตนะฮะชนกันอ่านว่าลามกจกกระเปรต
แต่พี่มิเชลนี่เมื่อกี้ตอบนี่ก็มองหน้าผมเลยนะฮะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ผมตอบแบบใส่หน้าผมเลยฮะ
แต่ทุกคนมองหน้าแจ็คหมดเลยแหละครับ
จริงเหรอ
ใช่พอเขามองหน้าแจ็คเฮ้ยลามกจกกระเปรตเขารู้คำตอบเลย
อ๋อเขาเลยรู้เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะฮะ 2,000 คะแนนนี้นะครับผมพี่มิเชลได้กลับมาบ้านนะครับเป็น 3,000 ต่อ 7,000 คะแนน พี่หลีครับเรามี 7 เขามี 3 นะฮะ บางทีก็ต้องตัดสินใจดูนะครับผมถ้าเกิดว่า
ว่ายังไงนะ
เราปล่อยให้เขาตีตื้นกลับมาหรือเราจะหวดทีเดียวชนะไปเลยนะครับพี่หลีปิดจ็อบเลยหรือเปล่าเรียกอะไรดี
ยังไงดี ยังไงดี
2,000ค่ะ2,000ค่ะ
2,000 ก่อนนะครับ 2,000 ก่อนนะฮะยังไม่วู่วามไม่ผลีผลามนะครับผมข้อนี้ครับตรงกลางอยู่ที่
เอา 2,000 ฮะ
4,000 กับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์ครับ
2 พยางค์ครับ
ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา ติวนะฮะพี่หลีกดแล้วครับและพี่หลีตอบว่า
โบนัสค่ะ
โบนัสถูกต้อง
โอ้สุดยอด โอ้โห
ข้อนี้ไม่ยากวัดที่ความไว
ไม่ยาก
ครับ
ครับ
วัดที่ความไวนะฮะพี่โบสุนิตานะฮะเขาบอกว่าเขานัดเจอที่โรงหนังพรุ่งนี้
ครับ
อ้าว
โบนัสนะครับผมพี่หลีครับขึ้นนำเป็น 9,000 ต่อ 1,000 คะแนน
เมื่อกี้นี่ถ้าพี่หลีเขาเชื่อพี่บอยนะ
ก็เข้ารอบไปแล้ว
ว่าจะปิดไหมถ้าปิดจ็อบนี่จบเกมไปเลยนะ
ใช่
โอ้
แต่ยังเปิดโอกาสให้พี่มิเชลนะฮะได้เล่นอยู่นะฮะดูซิว่าจะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่าซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายรอบนะฮะเหลือ 1,000 กับ
ยังมีโอกาส ฮะ
9,000 เนี่ยพลิกมาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่หลีห้ามประมาทนะครับ กับข้อนี้ครับตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับและพี่มิเชลต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับเพื่ออยู่ต่อ รหัสภาพนี้มี 4 พยางค์ครับและเป็นคำผวนด้วย รหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ พี่มิเชลกดแล้วครับและพี่มิเชลตอบว่า
ดาวมายุรี
ดาวมายุรีนะครับ ถูกต้องครับพี่มิเชล ยังอยู่ต่อยังเหนียวนะฮะภาพแรกคือดีพี่ตั๊กมายุราบวกวอแหวนดีมายุราวดาวมายุรี
ยังอยู่ต่อ ฮะ
นะครับผมพี่มิเชลครับได้กลับมา 2,000 คะแนน แต่พี่มิเชลยังต้องเหนียวต่อไปนะครับผมเพราะข้อนี้พี่หลีสามารถเรียกปิดจ็อบได้นะครับพี่หลีมี 8พี่มิเชลมี
อ้าว เพราะว่า เอาไงดี
2เรียกเท่าไหร่ด
เท่าไหร่ดี
ี
เท่าไหร่ดี
2,000ค่ะ
เอาแล้วครับ
2,000 นะฮะ พี่มิเชลกลับมายืนปากเหวใหม่อีกครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าชนะถึงจะอยู่ต่อนะครับผม ตรงกลางอยู่ที่ 4,000 คะแนนทีมซีลดูให้ดีนะครับอย่าเพิ่งบอกว่าดูการแข่งขันเพลินนะฮะคอยกดซีลด้วย กับรหัสภาพนี้นะครับที่มี3พยางค์3พยางค์นะครับรหัสภาพมา
โอ้โห
พี่หลีนะครับเกิดอะไรขึ้นช็อตไปนะฮะพี่มิเชลกดแล้วและตอบว่า
สักกวา
สักกวาถูกต้อง มาแล้วนะฮะ โอเคภาพแรกก็คือสักภาพที่สองคือวานะฮะ1วา
ครับ ครับ
เขียนรวมกันอ่านว่าสักวานะครับผม 4,000 นะครับตอนนี้พี่มิเชลเริ่มตีขึ้นมาแล้วนะครับได้ไป 4,000 คะแนน ไม่ยอมหนีไปไหนนะพี่มิเชลนะครับพี่หลีครับ 6,000 กับ 4,000 ครับทีนี้เราต้องวางแผนให้ดีนะฮะข้อนี้เลือกเท่าไหร่ดี
ก็ยังฆ่าได้ไหม
3,000
ต้องปิดจ็อบให้ได้อะเอาดิ เอาดิ เอาดิ
3,000
2ค่ะ
ขอ 2,000
2 ก่อนนะฮะ ข้อนี้อยู่ที่ 4,000 คะแนนครับ กับรหัสภาพที่มี2พยางค์และเป็นคำผวนครับ2พยางค์ผวนรหัสภาพมา
เริ่มจะเป็นงานที่ยากขึ้นของคุณหลีแล้วล่ะครับเพราะคุณมิเชลไม่ยอมง่ายๆแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นใครที่ถอดรหัสภาพนี้ได้ก่อนสักครู่เดียวเท่านั้นครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
2พยางค์และเป็นคำผวนครับ2พยางค์ผวนรหัสภาพมา มีคนซีลนะครับป้าแก้วนะฮะ มาแล้วพี่หลีนะฮะ
โอ้โห กดแล้วครับ
ช็อตไป2ข้อนะครับและพี่หลีตอบว่า
นางอายค่ะ
นางอายนะครับ ถูกต้องครับ ภาพแรกน้องนายนะครับภาพที่สองพี่อ่างเถิดเทิงนะครับ
ฮะนายของเรา พี่อ่างนะฮะ
ไม่เอาไม่เอกก็คือพี่เอกนะฮะเหลือนายอ่างเป็นนางอายนะครับพี่หลีนะฮะตอนนี้ได้ไปอีก
ครับ
4,000 คะแนน มาแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยอมนะฮะเอาคืนมาบ้างนะครับพี่มิเชลครับเราเหลือ 2,000 ครับข้อนี้
ยังไงดีฮะ
วางแผนให้ดีครับเรียกกี่คะแนนดี
เอาคืนอีกหนึ่ง
เอาคืนอีกหนึ่งนะครับผมได้นะฮะ ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนน
ครับ
รอบยิ่งลึกเพราะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับค่อยๆเล่นนะครับผมดูกันครับว่าพี่มิเชลนะครับจะตีตื้นขึ้นมาหรือพี่หลีนะฮะจะทิ้งห่างออกไปอีกนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กับรหัสภาพที่มี2พยางค์2พยางค์นะครับรหัสภาพ มา
อ้าวพี่หลีกดแล้วครับ
อ้าวพี่หลีกดแล้วนะครับและพี่หลีตอบว่า
ปลือค่ะ
ปรือยังไม่ใช่นะครับ และตอนนี้พี่แก้วก็ซิลด้วยนะฮะ ฟังคำใบ้ครับ ภาพแรกครับพี่คนนี้ชื่อเล่นว่าอะไรนะฮะ ภาพที่สองครับดูครับว่าอากัปกิริยาของเขาครับ เขาทำอะไรฮะ ที่ตาเขาครับ เอามาเขียนชนกันดูครับลองเขียนมือดูฮะ
8 7
กดก่อนป่ะครับ
6 5 4
อ้าวโอเคนะฮะและพี่มิเชล ตอบว่า
ปอกลอก
ปอกลอกนะครับ ถูกต้องครับ พี่แก้วได้ไหมฮะข้อนี้
ได้คนละคำไหมฮะหรือว่าคำเดียวกันฮะ
ได้คำเดียวกันค่ะ
ได้คำนี้นะครับผมโอ้โหข้อนี้นี่ไม่ง่าย
โอเค ใช่ครับ
ยากนะครับภาพแรกคือพี่ปอนะครับบวกกับ
ครับ
กรอกตานะครับผมพอมาเขียนปุ๊บชนกันแล้วอ่านใหม่นะฮะจะเป็นปอกลอกนะครับผม 2,000 นะครับผมมาอยู่ที่พี่มิเชล เอาละตอนนี้ กลับมาสู่สถานการณ์คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ
ครับ
พี่หลีมี 7,000 พี่มิเชลมี 3,000 นะฮะเมื่อกี้นะครับ
ฮะ
ประสบการณ์ที่บอกเราแล้วนะฮะถ้าเราแบบว่าไม่
คันปาก
ใจแข็งนะฮะหวดไปก็อาจจะโดนตีโต้มาได้นะครับพี่หลีมี7ครับพี่มิเชลมี3พี่หลีเรียกเท่าไหร่ด
เท่าไหร่ดีวางีแผนที่ดีวางแผนที่ดี วางแผนที่ดีฮะวางแผนที่ดีคิดให้ดีๆเลย
อ่ะ3,000ค่ะ
3,000ละ โอเค
โอ้โหพี่บอยนี่ใบไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
ถูกต้องนะฮะ
จะปิดจ็อบมาหลายครั้งก็ไม่ยอมนะ
ดูซิว่าเราจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าแต่คราวนี้แตกต่างที่ว่าถ้าปิดจ็อบไม่ได้พี่มิเชลกลับขึ้นมานำเลยนะฮะ
ฮะ ครับ ฮะ
รหัสภาพต่อไปนี้ครับมูลค่า 6,000 คะแนนหรือ 6,000 บาทนะครับทีมซีลดูให้ดีทางบ้านนะครับอย่าเปลี่ยนไปไหนนะฮะกับ4พยางค์4พยางค์นะครับรหัสภาพ มา โอ้โห
อุ้ย สุดยอด
มั่นใจด้วยนะฮะและพี่หลีตอบว่า
พลานามัยค่ะ
พลานามัยเข้ารอบไปเลย โอ้โหสุดยอดไวด้วยนะฮะปิดจ็อบได้นะครับภาพแรกคือพระภาพที่ 2คือลานะฮะนาแล้วก็ไม้ตรงตามรูปเลย
สุดยอดมากๆฮะ เยี่ยมมาก จริงๆเลยฮะ
ครับผม
นะครับพลานามัยนะครับส่วนพี่มิเชลเก่งมากนะฮะเหนียวมากด้วยไม่ยอมไปไหนนะครับตบมือพี่มิเชลหน่อยครับ
โอ้ไวจริง
เก่งมากจริงๆนะครับแต่พี่มิเชลยังสามารถ steal ได้
ครับ
ฮะ
นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ครับ
ผม
ครับ
ผู้ที่ผ่านนะครับเข้าไปชิง 50,000 บาทคนแรกนะครับพี่หลี
สุดยอดพี่หลี
โอเค
สุดยอดพี่หลีสุดยอด
และตอนนี้อีก2ท่านนะครับด้านบนนะฮะ
ครับ
พี่ตึงนะครับกับพี่มานครับผมเชิญด้านล่างเลยครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
เป็นคุณหลีครับที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงแชมป์ก่อนแต่ต้องมาลุ้นกับอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกเลยครับว่าความเก๋าในการถอดรหัสไม่แพ้กันเลยและจะเป็นใครที่ได้ไปชิงแชมป์นั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สู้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 ฮะสู้สู้ฮะทั้งสองคนเลยฮะ
โอเค เริ่มต้นพี่ตึงพี่มานนะฮะจะมีคนละ
ครับ
5,000 คะแนนครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนนนะครับเริ่มต้นข้อแรกครับที่ 2,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับพี่ตึงพี่มาน2พยางค์นะฮะ
สองพยางค์ครับ
ถ้าพร้อมรหัสภาพมา โอ้โหมีคนซิลนะฮะตอนนี้
มีคนซิลนะครับ
พี่จิน
เฮ้ย
อ๋อเอาโอ้โห
อ้าว พี่วิมานกดแล้วนะครับและพี่วิมานตอบว่า
พี่มันครับ
ท้าทาย
ท้าทายนะครับ ถูกต้องครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
โอ้โห นำขึ้นไปก่อนแล้ว
ครับพี่บอย
นะฮะเฉลยกันเลยนะครับภาพแรกเนี่ยก็คือท้ายรถ
ครับ
ซึ่งเป็นรถ Isuzu D-Max ท้ายไม่เอายอยักษ์เหลือท้านะครับผมท้ายไม่เอาไม้โทเหลือทายนะครับเลยเป็นท้าทายนะฮะพี่มานะครับได้ไปก่อน 2,000 คะแนน
เอาละครับ ได้เวลามาลุ้นกันแล้วครับว่าตึงเนี่ยจะลงเท่าไหร่ครับพี่บอย
ถูกต้องนะฮะทุกคนจับตามองอยู่ว่าพี่ตึงที่ทุ่มมาแล้วเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ทุ่มมาแล้วรอบนี้ทุ่มอีกหรือเปล่านะฮะพี่ตึงมี
ยังไงดี
4,000 เรียกเท่าไหร่ครับผม
โอ้
ขออย่างเชิงก่อนอย่างเชิงก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
2,000 ก่อน ต้องวางแผนแล้วนะฮะเพราะว่าผมว่ารอบเมื่อกี้พี่ตึงก็วางแผนเหมือนกันเพราะว่าคือแม่จิ๋มเนี่ยของแข็งไง
ต้องวางแผนต้องวางแผนต้องวางแผน ฮะ
บางทีก็ต้องหวดแรงๆนะฮะให้
ใช่
ครับ
ชนะกันไปนะครับผมพี่ตึงเรียกมา 2,000 นะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่
2,000 ครับ
4,000 คะแนนนะครับ ทีมซิลก็ดูให้ดีนะครับซิลได้อยู่ทุกคนนะฮะตอนนี้ กับรหัสภาพที่มี3พยางค์และเป็นคำผวนครับ
ครับ
3พยางค์ผวนรหัสภาพมา
และรหัสภาพ3พยางค์นี้คุณตึงจะชิงคะแนนกลับคืนมาได้อีกหรือไม่อีกสักครู่กลับมาติดตามชมกันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะ Super Ultra Slim Cool
กับรหัสภาพที่มี3พยางค์และเป็นคำผวนครับ
ครับ
3พยางค์ผวนรหัสภาพมา
มีคนซิลนะครับ
โอ้โหพี่เฮงครับพี่เฮง
พี่เฮงครับ
ฟังคำใบ้ครับผมภาพแรกครับคือส่วนไหนครับของอาคารฮะ ดูให้ดีฮะ ชั้นบนสุดเลย ภาพที่สองครับ
อ้าว
อ้าว พี่ตึงครับ และพี่ตึงตอบว่า
ด้อยโอกาส
ด้อยโอกาสนะครับ ถูกต้องครับ
เก่งมากครับผมเยี่ยมเลย
สุดยอดเลยภาพแรกคือดาดฟ้ามองยากนิดนึงนะครับผม
ฮะ
ครับ
ภาพที่สองเนี่ยก็คือไม่เอาฟ้านะครับผม
ครับ
เหลือแค่ดาดนะฮะแล้วก็พี่โออนุชิตนิ้วก้อยนะครับก็เลยเป็นดาดโอก้อยด้อยโอกาสนั่นเองนะครับพี่ตึงนะฮะปล่อยให้นำไปก่อนข้อแรกข้อนี้เอากลับคืนมาขึ้นนำไปแล้
ครับ โอก้อย โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ว
ยอดสองคนเลยฮะ
คะแนนเป็น 6,000 ต่อ 4,000 สังเกตว่าพี่เฮงเนี่ย steal หลายรอบนะฮะแต่ยังไม่ได้เลย
ครับผม
ข้อเมื่อกี้ตอบได้เหมือนกันไหมฮะได้เหมือนกันนะครับโอ้
ได้
ได้
โห
สบายครับเพราะว่าข้างบนนี่ผมเห็นแล้วสังเกตพอนั่งอยู่ในข้อของตัวเองเนี่ยตอบเก่งเลยครับพอลงมานี่จะบอดหลายท่านนะฮะ
ครับ ครับผม
ไม่แต่งงว่าคุณบอยให้โอกาสแล้วอ่ะให้โอกาสกดซิลแล้วทำไมไม่ค่อยกดนะ
ครับผมครับผม ไม่ค่อยกด
หมดเวลาแล้วมันง่วง
อ่ะโอเคแข่งขันกันต่อนะครับพี่ตึงนำพี่มานอยู่ 6,000 ต่อ 4,000 คะแนนนะครับพี่พิมานครับ เราจะเป็นคนเรียกครับข้อนี้นะครับพี่พิมานเรียกกี่คะแนนดีครับ
เท่าไหร่ดี
2,000 2,000 ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่
ผ่านนะครับ
4,000 คะแนนครับกับ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
โอ้โหตกกันละนาว
โอ้โหพี่หลีกดแล้วนะฮะ ฟังคำใบ้นะฮะภาพแรกที่เห็นอยู่นี่ครับผมโอ้โหนี่ อย่างนี้เลยนะฮะคือวงอะไรครับ และภาพที่สองเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ้าวพี่ตึง
ตึงมาแล้วนะฮะและพี่ตึงตอบว่า
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง พี่พิมานได้ไหม
ร้ายมาก
มาได้
ยัง
ได้แต่วงไมโครฮะ
เมื่อกี้
ได้เดี๋ยวไมโคร
ก็ภาษาอังกฤษไงพี่ micro water ไง
นะภาพแรกก็คือพี่หนุ่ยอำพลนะฮะแล้วก็วงไมโครนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ภาพที่2ภาษาอังกฤษของคลื่นก็คือ wave นะครับผมไมโครเวฟนะฮะพี่ตึงครับได้ไปอีก 4,000 คะแนน
เอาแล้วครับ
เอานะฮะ
ยังไงดี
พี่ตึงนะครับใกล้รอบชิงเข้ามาทุกทีแต่ว่าพี่มานนะฮะก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่มานครับมี
ยังไงดี
2,000 ครับเรียกเท่าไหร่ด
ต้องสู้แล้วอ่ะ
ี
ต้องสู้
2ไปเลย2 ไปเลยนะ
พี่มานต้องสู้แล้ว
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกลางที่ 4,000 คะแนนนะครับและพี่มานต้องตอบให้ถูกคนนั้นนะครับเพื่ออยู่ต่อนะฮะ
ครับ สู้ครับ
ถ้าตอบถูกคะแนนจะไล่กลับมานะครับเกือบเสมอเลยนะครับกับรหัสภาพที่มี4พยางค์
4 พยางค์ครับ
ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ
ผู้ที่จะได้เข้าไปเป็นคู่ชิงแชมป์ของนักถอดรหัสสูงวัยจะเป็นใครเอาไว้วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาลุ้นกันต่อและใครที่จะสามารถคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จต้องมาชมกันวันพรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นใน Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ